บรรยากาศแม่น้ำรอยส์สวยๆมาฝากค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็เลยมา มาล่องเขาเรียกอะไรมาล่องแก่งกันนะทุกคนแล้วก็ เอ่อ เหมือนมาทำปิ้งย่างกัน ดูนะคะ คนเยอะมาก นี่อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ว่า จะเห็นว่าเขาจะล่องเขาจะล่องแก่งมากันตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเกาะอยู่กลางแม่น้ำรอยส์ น้ำเย็นมากนะคะ น้ำประมาณ ยี่สิบ องศาค่ะทุกคน นี่นะคะเราก็จะ ล่องเรือยางประมาณนี้ เนี่ย เราก็จะล่องแก่งมานะคะ ดูน้ำนะเพื่อนๆ น้ำใสแล้วก็น้ำเย็นมาก เราก็จะมานี่ค่ะ <laughs> มาปิ้งย่างกัน ตรงนี้จะเป็นเกาะกลางแม่น้ำรอยส์ค่ะ ฝั่งทางนู้นสิก็จะมีหนุ่มๆเข้ามากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะทุกคน นี่เราก็มาปิ้งฮอทดอกกันมาพักค่ะ ปกตินะคะเขาจะล่องกันที่ คอ ถ้าคนที่สวิตจะรู้ว่าเขาจะลงเขาจะลงเรือกันที่เบมเบรมการ์เต้นแล้วก็ไปขึ้นที่ ไปขึ้นที่ตรงไหนนะแอดมินลืมก็จะใช้ ประมาณสี่ชั่วโมงอะค่ะแต่ว่าวันนี้แอดมินล่องแค่ครึ่งทางประมาณสองชั่วโมง ดูแม่น้ำค่ะทุกคน นี่เป็นนี่เป็นเกาะนะคะเกาะอยู่บน อยู่บนกลางแม่น้ำเลย แซ่ไฟ หิวค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ แซ่ไฟ อืม ดูให้ดูแม่น้ำหิน คือแม่น้ำนี่เขาจะไม่ให้เรือที่มีเอ่อเครื่องยนต์วิ่งนะคะทุกคน เรืออย่างเรือสปีดโบ๊ทเรืออะไรที่ที่มีเครื่องยนต์นี่ไม่อนุญาตเลย เป็นล่องแก่งเท่านั้น เป็นเรือยางอ่ะ เย็นมากค่ะ วันนี้ถือว่ามีคนมาล่องมาล่องแก่งน้อยนะเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วง holiday ของสวิตเซอร์แลนด์คนเริ่มออกนอกประเทศแล้ว นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ แล้วก็จะมาปิ้งย่างกันแบบนี้เด้อ <laughs> นี่เราย่างแล้วก็บรรยากาศแบบนี้นะคะ
Oh, schöne Fotos.
โอเคแหละ แค่นี้นะคะ เรา เราอยากให้ดูบรรยากาศเฉยๆ บ๊ายบาย